นี่แหละครับสองคนนี้ก็ขยัน
ยาวเยอะวันเนี้ย
อันนี้ก็ขยันกิน
ครับ
ผมอ่านบทครับ
สุดยอดครับนักแสดงมืออาชีพ
ครับผม
เล่นเป็นผี
ไม่มีใครน่าอิจฉาเท่าคนนี้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ
ทำงานหนักจริงๆค่ะ
โอ้โห หนักมากๆจ้ะ
เขาใช้อารมณ์เยอะ อันนั้นเขาแค่ใช้กำลังแค่ action นิดๆหน่อย
อยู่หน้าดิ
ๆหน้างอแงแล้ว
ไม่นางเอกไม่บู๊เลยอ่ะ
เอ้า
เดี๋ยวเข้าไปข้างในต้องบู๊ใช่ไหม
ไม่บู
ไม่บูเขาไม่ใช่นางเอกนักบู นี่พระเอกนักบูอยู่นี่ค่ะ
ใคร
นี่ไงเนี่ยเออ
ไม่ได้นะ ต้องบอกว่า
ยังไง
ยังไง
ทำไมทำตัวสกปรก
ยังไงสิ ทำตัวสกปรกเนาะ ทำไมทำตัวสกปรก
เขา
เกร็งทุกท่วงท่า เกร็งยันริมฝีปาก
ท่านี้หมายความว่า
เจ็บมากๆ เจ็บปวดรวดร้าวร้าวระบมบ่งบอก หายไวๆนะ